เฮ้ยคุณของด้วยนะ
ฮะ
ลูกคุณของดู
คิงคองใช่ไหม ไปเร็ว
ใช่
jimmy ไปดู
ไม่ใช่นี่คุณของ
คิงคองใช่ใช่ใช่ สวัสดีค่ะ วันนี้หม่าม้ากับ jimmy มาอยู่ที่ Walking Street เราแวะออกมาทานข้าวกันแล้วเราก็มาหาที่เดินย่อยแล้วตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคน ก็เลยจะพา jimmy มาดูว่าเราจะเจอสัตว์อะไรบ้างไหม เข้าไปอ่ะ jimmy ไปไหนแล้วอ่ะ jimmy
เนี่ย
<laughs> เราจะมาสำรวจกันว่าตรงนี้จะมีสัตว์อะไรบ้าง ถ้า jimmy เจอสัตว์อะไร jimmy บอกหม่าม้านะ โอเคไหมครับเอา jimmy เป็นอะไรเนี่ยกบเหรอ <laughs> ไปเลยไปกันเลยป่ะ lobster ตัวที่สองเมื่อกี้เราเจอม้า ตอนนี้เราเจอ lobster ตัวที่สองแล้วนะ ใช่ ตัวที่สอง lobster ใช่ไหมคะ
Lobster lobster เหมือนกุ้งเลยอ่ะเหมือน
ใช่ lobster มันจะตัวใหญ่กว่ากุ้งปะ
เหมือนกุ้ง เหมือน นี่นี่ วิ่งเขาเขาว่ามันจะล้มอ่ะ
เอา jimmy อย่าวิ่งแรงนะ เพราะว่ามันจะล้ม อันนี้ is the third animal อันนี้ตัวที่สาม jimmy อันนี้ตัวอะไรอะ
กุ้ง เนี่ยเหมือนกุ้ง
ตัวอะไรนะ
กุ้ง
กุ้งสีเขียวใช่ไหมกุ้งตัวที่สามแล้วนะ เราเจอกุ้งเป็นตัวที่สาม jimmy เห็นสัตว์อะไรอีกบอกด้วยนะ
เมื่อกี้ไม่เห็นสัตว์แพนด้าด้วย
ใช่ อันนี้คือแพนด้าตัวใหญ่มากเลย jimmy
ใช่
หัวแพนด้า อันนี้คือตัวที่สี่ของเรา
แพนด้ามันน่าจะกินเราไหมอ่ะ
แพนด้าไม่กินคนลูก แพนด้าไม่กินเรา แพนด้ากินใบไม้ กินไผ่ jimmy ชอบแพนด้าเหรอ
ไม่ชอบแพนด้าแพนด้า สีขาวกับสีดำอ่ะ
แพนด้าสีขาวกับสีดำใช่ อันนี้ตัวเมื่อกี้เราเจออะไรบ้างนะ jimmy เราเจอ
เราเรา
lobster
เราเราเจอเราเราเจอเราเราเจอ เราเจอเรากูเราเจอเราเจอใจเย็นเรา
เราเจอม้า เราเจอ lobster เราเจอกุ้ง
เรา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 เจอเราเจอรถเราเจอหมาเราเจอเราตัวเราเจอกุ้งเรา เราเจอแพนด้า
แพนด้าห้าตัวแล้วนะ
ห้าตัวแล้ว
ปะไปต่อว่าจะมีสัตว์อะไรอีก เงียบเหงามาก Walking Street นี่ เอกโอเอกผับในตำนานของเรา ลูซิเฟอร์ เช่าเช่าขายขายขาย for rent for rent for sale มีสัตว์อะไรอีกไหม jimmy ดูสิ ไม่มีเดินต่อไป
โอ้ยพี่ของด้วยนะ
ฮะ
พี่ของดู
คิงคองใช่ไหมไปเร็ว jimmy ไปดู
ไม่ใช่นี่
คิงคองใช่ใช่ใช่ มันคือคิงคองเราเดินไปหาคิงคองกัน
คุณเห็นไหม
คอง ใช่ อันนี้คือน่าจะเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดใน Walking ที่เราเจอวันนี้ มืดไปหน่อย มืดเลยแหละไม่หน่อย มีคิงคองตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลย
ใช่ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ เงียบเหงามาก หกเราเจอสัตว์ทั้งหมดหกชนิดนี่น่าจะหมดแล้วแหละ
ว่าจริงว่าเนี่ยดีกว่าว่าจะ ว่าจะมีสัตว์อีก จริงว่าจะมี คีสัตว์
อะไรนะ
จริงว่าคี จะมีสัตว์อีก
จะมีสัตว์อีกเหรอ โอเค jimmy ว่าจะมีอีกเหรองั้นไปดูสิ เราจะเจออะไรอีกไหม อุ้ยเราเดินกันมาไกลมากเหมือนกันนะเนี่ย jimmy เดินไหวด้วย
เอามีสีขาว ไม่บอกว่านกสีขาวนี่
นี่นกสีขาวนี่ อันนี้เราเจอสัตว์อีกตัวหนึ่ง เออ อันนี้คือนกนางนวล
จริงไม่เป็นหนูยัง ยังอย่างเงี้ย
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> same same เลยใช่ไหม อันนี้คือนกนางนวล น่าจะเป็นสัตว์ เราเจอทั้งหมดกี่ตัวแล้วอะ jimmy เจ็ดตัวแล้วเนาะ ใช่ jimmy ต้องเดินอย่างนี้ใช่ปะ เออมี่ต้องเดินฝั่งนี้ นี่ โอเค โอ้ยร้านนี้ยังเปิดอยู่เลยอ่ะ เป็นร้านเดียวที่เปิดอยู่ใน Walking มินิโซ อะไรลูก มันคืออะไร
ไม่รู้
อ้าวไป
คืออะไรอ่ะ
อันไหนท่อ
อันนู้นอ่ะ
ใช่ อันนี้มันอ๋อไม่ใช่ มันเป็นเหมือนบันไดเลื่อน
อ๋อบันไดเลื่อน
อ่า มามาคิดว่าหมดแล้วแหละ jimmy คิดว่าไม่มีสัตว์แล้ว jimmy คิดว่าจะมีสัตว์อีกไหม
ไม่มีจริงคิดว่าจะสัตว์หมดแล้ว
หมดแล้ว jimmy วันนี้เราเจออะไรบ้างไหน jimmy จำได้ไหม
เพนด้า
แพนด้าและอีก
นก
นก แล้วก็
วัด
กุ้ง
กุ้ง
ม้า
ม้า
ล็อบสเตอร์
ล็อบสเตอร์
คิงคอง
คิงคองสิงโต
สิงโตเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วมีอะไรอีก
แพนด้านก
แพนด้านกหมดแล้วเราเจอทั้งหมดแปดชนิด เจอสัตว์แปดชนิดแน่ที่ Walking Street อะไรนะ jimmy พูดว่าอะไรนะ
jimmy บอกว่าจะไปไปทีวายอี
ไปตรงพัทยาเหรอ โอเค งั้นเรากลับบ้านกันแล้วเราก็ไปขี่รถเล่นกันรอบนึง โอเคไหม โอเค ไป
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจิมมี่ด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.